สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Remie Telling และนี่คือลัคนาราศีมังกร กับดวงชะตาชีวิตของคุณประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ สำหรับการรับชมคลิปวิดีโอการพยากรณ์นะคะ คุณสามารถรับชมในแบบราศีได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณไม่ทราบลัคนา แต่ถ้าหากคุณทราบลัคนา ก็ขอให้คุณรับชมในแบบลัคนานะคะ เพื่อความแม่นยำที่มากกว่าค่ะและนอกจากนี้นะคะ มี่ก็มีบริการทำนายดวงชะตาด้วย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage Remie Telling สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เรื่องที่สำคัญสำหรับคุณในเดือนนี้ก็คือ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวแห่งโชคลาภ เขาจะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ก็นับว่าโชคลาภความสำเร็จความโชคดีจะเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น ส่วนดาวพฤหัสที่ย้ายมาเป็นราชาโชค โยกหน้ากับดาวประจำตัว นับว่าดาวพฤหัสก็เริ่มที่จะส่งผลดี ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ในเรื่องของการเงินการทอง ผลประโยชน์ ดาวบุญใหญ่ย้ายมาโคจรร่วมกับดาวเงินของคุณเนี่ย ก็ย่อมจะทำให้คุณมีรายได้ เป็นกอบเป็นกำ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ มี่ก็ต้องขอพูดถึงดาวพุธก่อนเลยละกันนะคะ เพราะว่าดาวพุธเขาได้โคจรถอยหลังในช่วงปลายเดือนเมษายน ถอยกลับเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งก็คือเรือนสหัชชะของคุณ ดังนั้นก็นับว่าจากช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไป จนถึงประมาณวันที่ 6 พฤษภาคม คุณอาจจะรู้สึกเครียดหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับปัญหา ความวุ่นวายของคนรอบตัว หรือบางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของการทะเลาะเบาะแว้งบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทาง หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยก็เป็นได้ค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์ที่เขาได้ย้ายมาเป็นมหาอุดในเรือนพันธุ ก็ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้เกิดความร้อนใจเกิดขึ้นภายในบ้าน หรืออาจจะเกิดความวุ่นวายในครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไป แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ดาวพุธเขาได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ และกลับมาโคจรเดินหน้าได้ นับจากวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ชีวิตของคุณก็จะควบคุมได้มากขึ้น และปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงค่ะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ เรื่องราวส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับความรักค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน แปลว่าในเรื่องของภาระการงานนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามา บางทีอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่านำปัญหามาให้ หรือช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้ไปขัดแย้งกับคนใกล้ตัว มีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะคะ แบบที่ไม่รู้สาเหตุ ทำให้ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ซึ่งเป็นคำพูดที่อาจจะไม่เข้าหูทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขา ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนและความอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ ช่วงนี้ วันที่ 6 พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรเดินหน้าย้ายกลับเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้ง ซึ่งมีก็มองว่าบรรยากาศแห่งความวุ่นวายที่คุณจะต้องพบเจอในช่วงต้นเดือนจะผ่อนคลายลงค่ะ หรืออย่างน้อยก็ถือว่าคนรอบตัวของคุณจะพูดจารู้เรื่องมากขึ้น มีเหตุผลกันมากขึ้น หรือถ้าหากคุณมีปัญหาในงานที่ทำ ก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนค่ะ ในวันที่ 10 พฤษภาคม เป็นวันที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าดาวอังคารจะย้ายออกจากเรือนอริแล้ว และดาวอังคารจะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ และเขาก็จะโคจรได้เกณฑ์กับดาวการเงินของคุณค่ะ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุ นั่นก็คือดาวราหู เมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะและพันธุเขาได้ย้ายออกมาจากการเป็นอริ ย้ายมาเล็งลัคนา ก็ย่อมจะนำพามาซึ่งลาภผลความสำเร็จมาสู่ตัวคุณมากขึ้นค่ะ ในช่วงที่ดาวอังคารเขายังโคจรอยู่ในราศีมิถุน ในช่วงเมษายนไปจนถึง 10 พฤษภาคม ก็มีเกณฑ์นะคะที่หลายคนจะเกิดปัญหาภายในครอบครัว หรือบางทีลาภผลที่ได้มาก็อาจจะถูกเบียดเบียนไปซะหมด แต่เมื่อพ้นวันที่ 10 พฤษภาคม อะไรก็ตามที่เคยเป็นปัญหาในชีวิตของคุณก็จะเบาบางลงค่ะ และดวงชะตาก็จะกลับมาโดดเด่นในเรื่องของการเงิน รายได้ที่จะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น ดาวพฤหัสเขาได้ย้ายมาหนุนส่งดวงชะตาของคุณ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสจะส่งผลในเรื่องของความราบรื่น ความสะดวกสบาย หรือจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน รถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค เลขบ้าน เลขรถ อาจจะนำพามาซึ่งความโชคดีให้กับคุณก็เป็นได้ค่ะ วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จนะคะ วันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรย้ายออกจากราศีเมษ ตรงนี้มี่คิดว่าบรรยากาศในครอบครัวของคุณน่าจะดีขึ้น แต่ว่าตัวของคุณเองอาจจะร้อนใจในเรื่องของบุตรและบริวาร ลูกหลานแทนก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าเทอม ค่าอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆในช่วงเปิดเทอมก็เป็นได้ค่ะ และในวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ คุณจะมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจมากขึ้น แต่ว่าในวันที่ 19 พฤษภาคม ดาวพระเกตุเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ดังนั้นนะคะ ปลายเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่จะมากับฟืนไฟ หรือความร้อนให้ดีๆ หรือคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้ค่ะ ในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 นะคะ อาจจะมีข่าวดี หรืออาจจะได้รับของที่มีค่ามีราคาค่ะ วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 ยังคงมีความแฮปปี้อยู่นะคะ กับความสำเร็จบางอย่าง คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่คุณได้สร้างทำมาด้วยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังให้มากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือ ในเรื่องเอกสาร สัญญา การเจรจา คอนแทรค การสื่อสาร ที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลง คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่ทำผิดสัญญา คนที่ไม่รักษาคำพูด ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะ เมื่อดาวเจ้าเรือนการงานย้ายไปอยู่ในเรือนที่เสีย คุณก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะลูกค้าไม่ค่อยมีกำลังในการซื้อ ทำให้ยอดลดลงไป คือถ้าเทียบกับเมื่อช่วงเดือนเมษายนนะคะ การค้าขายอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณหวังไว้ ใครที่กำลังหางานสมัครงานก็เช่นกันนะคะ คุณอาจจะต้องรอให้พ้นวันที่ 30 พฤษภาคมไปก่อน ให้ดาวศุกร์ได้ย้ายจากเรือนอริก่อนค่ะ ถึงจะมีสัญญาณตอบรับที่ดีเข้ามา ดังนั้นภาพรวมการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่คุณหวังไว้ แถมอาจจะต้องเหนื่อยใจกับสิ่งรอบตัวพอสมควรเลยค่ะ ในเรื่องของการเงิน การงานอาจจะไม่ดีนักนะคะ แต่เรื่องของการเงินเนี่ยและโชคลาภก็มีวี่แววว่าคุณจะสมหวังค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะดีขึ้น เพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะได้ย้ายมาเล็งลัคนา ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือเจ้าชะตานะคะ จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามา โชคอาจจะมาจากที่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้เงินสด หรือคนใกล้ตัวนะคะ หลายคนจะได้ทรัพย์เพราะว่าความเสน่หาได้รับโชคจากเพศตรงข้ามก็เป็นได้ ภาพรวมการเงินนะคะของคุณมี่มองว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะ แต่ในบางคนนะคะก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะต้องซ่อมแซมรีโนเวทบ้าน ซ่อมรถ หรือเสียเงินไปกับเรื่องของลูกของบุตรหลานนะคะ แล้วก็บริวาร คุณอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานและบริวาร แต่โดยรวมแล้วมี่ก็คิดว่าคุณสามารถที่จะบริหารจัดการได้ สุดท้ายแล้วนะคะ สถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และในเรื่องของความรักนะคะ ดาวศุกร์มาเล็งลัคนาได้ตำแหน่งพินทุบาท แต่ก็เป็นราชาโชค และไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวอังคารเข้ามาโคจรอยู่ในเรือนจันทร์แบบนี้ ก็จะมีทั้งจุดที่ดีและจุดที่ไม่ดีค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้าขึ้นมาก็เป็นได้ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากคุณชอบพอกับใคร ก็ขอให้คุณดูให้ดีๆด้วยค่ะ และดาวเจ้าเรือนวินาศที่ได้ย้ายมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น ใครที่คบทีละหลายๆคน คุณอาจจะบริหารจัดการเวลาไปได้อีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็จะถูกจับได้อยู่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ มี่ก็ขอให้คุณระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเข้ามานะคะ แต่ในเดือนนี้คุณและคู่ของคุณจริงๆ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีปัญหากันมาก่อน ก็จะมีการปรับความเข้าใจกันได้ ในเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยค่ะ ถ้าหากคุณเอาใจใส่กันมากขึ้น ในข้อที่ดีนะคะ ก็คือเมื่อดาวลาภะโคจรมาเล็งลัคนาแบบนี้ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับโชครับทรัพย์จากความเสน่หาก็เป็นได้ค่ะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็คือในเดือนนี้ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ การได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมค่ะ และขอให้คุณหลีกเลี่ยงการทะเลาะนะคะ หรือไปปะทะอารมณ์กับใครก็ตามให้ดีๆค่ะ ในช่วงวันที่ 8 9 21 22 และวันที่ 26 จนถึงวันที่ 28 ค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ ขอให้คุณสมหวังในสิ่งที่คุณคิดที่คุณทำนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร มีเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ มีฝากช่อง Remie Telling ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มี่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ.